สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำเงินฟรี Truemoney Wallet นะครับมูลค่าอยู่ที่ 100 บาทนะครับผมทำเงินฟรีไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับใครที่อยากมีรายได้เสริมฟรี Truemoney Wallet นะครับครั้งละ 100 เนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนวิธีการทำเงิน Truemoney Wallet กันเลยนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรถึงจะได้รับเงินแบบนี้นะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำเงินฟรี Truemoney Wallet นะครับผมโดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับเราสามารถถอนเงินได้ครั้งละ 100 บาทนะครับผมถอนได้ไม่จำกัดจำนวนครั้งใครสนใจอยากจะทำเงินฟรีฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของขั้นตอนวิธีการทำเงิน Truemoney Wallet กันเลยนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับก่อนอื่นนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปที่จะใช้ในการทำเงินฟรี Truemoney Wallet กันก่อนนะครับตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีที่มือถือ Android นะครับผมใครที่มี Android เนี่ยก็เข้ามาดาวน์โหลดได้ในส่วนของ Google Play Store ในส่วนของ iPhone หรือว่า iOS เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันดาวน์โหลดได้หรือเปล่าลองไปพิมพ์ชื่อค้นหาดูได้ตามด้านซ้ายมือเลยนะครับสำหรับแอปที่ผมใช้ในการทำเงินฟรี Truemoney Wallet นะครับผมทำเงินจากแอปนี้เลยนะครับเราสามารถไปพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะครับหรือว่าจะกดลิงก์ดาวน์โหลดก็ได้นะตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับจะแนบลิงก์การดาวน์โหลดแอปไปให้สามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะครับตัวนี้ดาวน์โหลดได้ฟรีไม่มีค่าดาวน์โหลดไม่มีค่าสมัครนะครับขั้นตอนวิธีการสมัครของแอปนี้ผมจะแนบรายละเอียดไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้เลยสามารถเข้าไปดูวิธีการสมัครได้เลยตั้งแต่คลิปแรกนะครับว่าสมัครแบบไหนใช้งานอย่างไรถอนเงินอย่างไรดูได้ตั้งแต่คลิปที่1เลยนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น Daily Bonus นะครับเราสามารถรับตั๋วนะครับสีฟ้านะเป็นตั๋วปลานะครับรับได้วันละ1ตั๋วนะครับเมื่อเราเข้ามาใช้งานนะครับตั๋วตรงนี้เนี่ยเราสามารถเอาไปสปรินในการทำเงินได้เหมือนกันนะเดี๋ยวผมจะแนะนำนะครับขั้นตอนการทำเงินแต่ละเมนูนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรเมนูด้านล่างนะครับมีทั้งหมด3เมนูนะครับเมนูที่1เป็น My นะครับคือหน้าจอหลักเลยในหน้าจอหลักตรงนี้นะครับเมนูที่1มีอะไรบ้างนะครับด้านบนตรงนี้จะมีทั้งหมด4เมนูนะครับมีระยะทางนะครับระยะทางคืออะไรระยะทางเนี่ยก็คือการเดินนะครับหรือว่าการเดินทางของเรานะครับเมื่อเราขับรถเดินทางไปไหนเนี่ยเราสามารถเปิดแอปนี้ในการทำเงินได้นะเพราะว่ามันมีการเดินทางด้วยเมื่อเราเดินทางครบ 100% นะครับในถังสีเขียวนะครับที่มันขึ้นเลข 1% เนี่ยทั้ง3ถังตรงนี้นะครับในการเดินทางของเรานะเราสามารถกดรับเพชรได้นะครับผมตั้งแต่10เพชรหรือว่ารับสูงสุดที่ 100,000 เพชรก็ได้นะครับอันนี้คือรับแบบไม่ต้องดูโฆษณาเลยแต่ถ้าเราอยากจะลุ้นรับนะครับ 100,000 เพชรนะครับคือเราจะต้องดูโฆษณาก่อนนะครับเพชรตรงนี้นะครับเราสามารถเอาไปแลกเป็นเงินของรางวัลได้สำหรับ Truemoney Wallet การเดินทางของเรานะครับถ้าเราเดินทางครบนะครับ 100% ทั้ง3ถังเราก็มากดรับเงินนะครับเป็นตั๋วนะครับหรือว่าเพชรเขียวตรงนี้ได้เลยนะครับต่อมานะครับเมนูที่2นะครับในเมนูที่1นะครับก็คือการก้าวนะครับการก้าวเนี่ยคือการเดินนะครับเมื่อเราเดินนะครับครบจำนวน 1,000 5,000 หรือว่า 10,000 นะครับมันก็จะขึ้นจำนวนก้าวให้เรานะครับในการ รับเพชรเพิ่มเติมนั่นเองนะครับแบบสำรวจนะครับผมตัวนี้ยังไม่มีแบบสำรวจให้ทำเนาะต้องรอนะครับการจัดอันดับนะครับผมเราก็มาดูอันดับของเราได้ว่าอันดับของเราเนี่ยอยู่ที่อันดับเท่าไหร่แล้วก็ได้รับเงินต่ออันดับเนี่ยเท่าไหร่ตัวนี้ผมก็ติดอันดับด้วยนะได้รับมาที่150เพชรนะครับทุกคนสามารถทำ ranking ของเราได้นะครับในส่วนของการรับคะแนนเหรียญทองนะครับหรือว่าเพชรเขียวตรงนี้เราสามารถทำการติดอันดับได้อันดับหนึ่งก็จะได้รับเพชรเยอะมากนะครับผมก็ลองเข้ามาทำดูนะส่วนด้านล่างนะครับเมนูที่2นะครับก็จะเป็นการบันทึกระยะทางที่เราได้ทำการเดินไปนะครับตรงนี้เลยส่วนบัญชีนะครับเมนูบัญชีเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการตั้งชื่อเล่นของเราแล้วก็จะมีในส่วนของรหัสการเชิญเพื่อนของเราด้านล่างตรงนี้สามารถเอาไปแชร์เอาไปแนะนำต่อได้เลยทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Line YouTube TikTok แนะนำได้หมดอยู่ที่ความสามารถของเพื่อนๆเองนะครับว่าจะทำการแนะนำหรือไม่นั่นเองนะครับการถอนเงินไม่ยากนะครับกดเข้ามาที่เมนูที่1นะครับแล้วก็กดเข้าไปที่เพชรของเราด้านบนตรงนี้จะมีกล่องอยู่นะครับกดเข้าไปเลยพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับในส่วนของไอเทมนะสำหรับคนที่จะเพิ่มถังนะครับในการรับนะครับก็ไม่แนะนำแล้วกันเนาะเพราะว่ามันใช้เพชรในการแลกนะครับตั้ง 10,000 เนาะกว่าจะได้ 10,000 เนี่ยเก็บเพชรไว้ดีกว่านะครับเรามาดูที่การถอนเงินเมนูที่2ตรงนี้นะครับในการแลกของรางวัลนะครับเขาก็จะมีของรางวัลตามนี้เลยนะครับมี Grab 50 บาท Grab 100 บาทนะครับ Grab 50 บาทสำหรับ GrabFood นะ ShopeePay นะครับ Swensen's นะครับผม Tops Online นะครับแล้วก็ True Money Wallet 100 บาทนะครับในการแลก Wallet เนี่ยจะเริ่มต้นที่100นะครับแลกกี่ครั้งก็ได้นะครับถ้าคุณมีเพชรเยอะนะครับเราก็ดูตามนี้ได้เลยนะครับในการแลกของ Wallet นะครับอันนี้ผมมีเพชรยังไม่เพียงพอเนาะเดี๋ยวผมจะแลกให้ดูในครั้งถัดไปแล้วกันยังไงก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูเล่นง่ายนะครับแอปนี้จะเป็นการเดินทางหรือว่าการเดินออกกำลังกายก็สามารถทำเงินได้เหมือนกันนะครับใครที่ชอบนะครับการหาเงินฟรี True Money Wallet นะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับก่อนอื่นนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปที่จะใช้ในการทำเงินฟรี True Money Wallet กันก่อนนะครับตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีที่มือถือ Android นะครับผมใครที่มี Android เนี่ยก็เข้ามาดาวน์โหลดได้ในส่วนของ Google Play Store ในส่วนของ iPhone หรือว่า iOS เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันดาวน์โหลดได้หรือเปล่าลองไปพิมพ์ชื่อค้นหาดูได้ตามด้านซ้ายมือเลยนะครับสำหรับแอปที่ผมใช้ในการทำเงินฟรี True Money Wallet นะครับผมทำเงินจากแอปนี้เลยนะครับเราสามารถไปพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะครับหรือว่าจะกดลิงก์ดาวน์โหลดก็ได้นะตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับจะแนบลิงก์การดาวน์โหลดแอปไปให้ สามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะครับตัวนี้ดาวน์โหลดได้ฟรีไม่มีค่าดาวน์โหลดไม่มีค่าสมัครนะครับขั้นตอนวิธีการสมัครของแอปนี้ผมจะแนบรายละเอียดไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้เลย สามารถเข้าไปดูวิธีการสมัครได้เลยตั้งแต่คลิปแรกนะครับว่าสมัครแบบไหนใช้งานอย่างไรถอนเงินอย่างไรดูได้ตั้งแต่คลิปที่ 1 เลยนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น Daily Bonus นะครับเราสามารถรับตั๋วนะครับสี สีฟ้านะเป็นตั๋วปลานะครับรับได้วันละ1ตั๋วนะครับเมื่อเราเข้ามาใช้งานนะครับตั๋วตรงนี้เนี่ยเราสามารถเอาไปสปรินในการทำเงินได้เหมือนกันนะเดี๋ยวผมจะแนะนำนะครับขั้นตอนการทำเงินแต่ละเมนูนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรเมนูด้านล่างนะครับมีทั้งหมด3เมนูนะครับเมนูที่1เป็น My นะครับคือหน้าจอหลักเลยในหน้าจอหลักตรงนี้นะครับเมนูที่1มีอะไรบ้างนะครับด้านบนตรงนี้จะมีทั้งหมด4เมนูนะครับมีระยะทางนะครับระยะทางคืออะไรระยะทางเนี่ยก็คือการเดินนะครับหรือว่าการเดินทางของเรานะครับเมื่อเราขับรถเดินทางไปไหนเนี่ยเราสามารถเปิดแอปนี้ในการทำเงินได้นะเพราะว่ามันมีการเดินทางด้วยเมื่อเราเดินทางครบ 100% นะครับในถังสีเขียวนะครับที่มันขึ้นเลข 1% เนี่ยทั้ง3ถังตรงนี้นะครับในการเดินทางของเรานะเราสามารถกดรับเพชรได้นะครับผมตั้งแต่10เพชรหรือว่ารับสูงสุดที่ 100,000 เพชรก็ได้นะครับอันนี้คือรับแบบไม่ต้องดูโฆษณาเลยแต่ถ้าเราอยากจะลุ้นรับนะครับ 100,000 เพชรนะครับคือเราจะต้องดูโฆษณาก่อนนะครับเพชรตรงนี้นะครับเราสามารถเอาไปแลกเป็นเงินของรางวัลได้สำหรับ Truemoney Wallet การเดินทางของเรานะครับถ้าเราเดินทางครบนะครับ 100% ทั้ง3ถังเราก็มากดรับเงินนะครับเป็นตั๋วนะครับหรือว่าเพชรเขียวตรงนี้ได้เลยนะครับต่อมานะครับเมนูที่2นะครับในเมนูที่1นะครับก็คือการก้าวนะครับการก้าวเนี่ยคือการเดินนะครับเมื่อเราเดินนะครับครบจำนวน 1,000 5,000 หรือว่า 10,000 นะครับมันก็จะขึ้นจำนวนก้าวให้เรานะครับในการรับเพชรเพิ่มเติมนั่นเองนะครับแบบสำรวจนะครับผมตรงนี้ยังไม่มีแบบสำรวจให้ทำเนาะต้องรอนะครับการจัดอันดับนะครับผมเราก็มาดูอันดับของเราได้ว่าอันดับของเราเนี่ยอยู่ที่อันดับเท่าไหร่แล้วก็ได้รับเงินต่ออันดับเนี่ยเท่าไหร่ตรงนี้ผมก็ติดอันดับด้วยนะได้รับมาที่150เพชรนะครับทุกคนสามารถทำ ranking ของเราได้นะครับในส่วนของการรับคะแนนเหรียญทองนะครับหรือว่าเพชรเขียวตรงนี้เราสามารถทำการติดอันดับได้อันดับหนึ่งก็จะได้รับเพชรเยอะมากนะครับผมก็ลองเข้ามาทำดูนะส่วนด้านล่างนะครับเมนูที่2นะครับก็จะเป็นการบันทึกระยะทางที่เราได้ทำการเดินไปนะครับตรงนี้เลยส่วนบัญชีนะครับเมนูบัญชีเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการตั้งชื่อเล่นของเราแล้วก็จะมีในส่วนของรหัสการเชิญเพื่อนของเราด้านล่างตรงนี้สามารถเอาไปแชร์เอาไปแนะนำต่อได้เลยทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Line YouTube TikTok แนะนำได้หมดอยู่ที่ความสามารถของเพื่อนๆเองนะครับว่าจะทำการแนะนำหรือไม่นั่นเองนะครับการถอนเงินไม่ยากนะครับกดเข้ามาที่เมนูที่1นะครับแล้วก็กดเข้าไปที่เพชรของเราด้านบนตรงนี้จะมีกล่องอยู่นะครับกดเข้าไปเลยพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับในส่วนของไอเทมนะสำหรับคนที่จะเพิ่มถังนะครับในการรับนะครับก็ไม่แนะนำแล้วกันเนาะเพราะว่ามันใช้เพชรในการแลกนะครับตั้ง 10,000 เนาะกว่าจะได้ 10,000 เนี่ยเก็บเพชรไว้ดีกว่านะครับเรามาดูที่การถอนเงินเมนูที่2ตรงนี้นะครับในการแลกของรางวัลนะครับเขาก็จะมีของรางวัลตามนี้เลยนะครับมี Grab 50 บาท Grab 100 บาทนะครับ Grab 50 บาทสำหรับ GrabFood นะ ShopeePay นะครับSwensen's นะครับผม Tops Online นะครับแล้วก็ True Money Wallet 100 บาทนะครับในการแลก Wallet เนี่ยจะเริ่มต้นที่ 100นะครับแลกกี่ครั้งก็ได้นะครับถ้าคุณมีเพชรเยอะนะครับเราก็ดูตามนี้ได้เลยนะครับในการแลกของ Wallet นะครับอันนี้ผมมีเพชรยังไม่เพียงพอเนาะเดี๋ยวผมจะแลกให้ดูในครั้งถัดไปแล้วกันยังไงก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูเล่นง่ายนะครับแอปนี้จะเป็นการเดินทางหรือว่าการเดินออกกำลังกายก็สามารถทำเงินได้เหมือนกันนะครับใครที่ชอบนะครับการหาเงินฟรี Truemoney Wallet นะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ